ห้าสิบคนนะ
โอเควันนี้เรามาแข่ง
สายเอ
Beyblade กันที่ไหนฮะ
จำไม่ได้ครับ พารากอน
พารากอนอะไรเล่าเซ็นทรัลปิ่นเกล้าวันนี้เราอยู่กับน้องพลนะฮะวันนี้น้องพลมีไหนๆมาดู meta น้องพลดีกว่า
กำลังใจ
วันนี้น้องพลเอาอะไรมาแข่งบ้าง
กรรมการมาใหม่ต้องผิดพลาดยังไงต้องขออภัยนะคะก็
เอา เอาเอาฟีนิกซ์มาเฮลไซครับแล้วก็
จะพยายาม ตัดสิน
ไนชิล
ไนชิลครับ
ฟีนิกนี่เรามาดูกันนะฮะ
พร้อมแล้วคู่เปิดสนามค่ะ
นี่ เก้าหกศูนย์ Spike
เมื่อสักครู่นี้นะคะ
แหมอันนี้นี่ทำไมถึงใส่ Spike ครับ
พ่อมา
เพราะว่าเวลาเวลาเวลายิงใช่ไหมพอพอเวลาชูแบบนี้มันก็ตั้งขึ้นมา
คุณพ่อด้วยนะเทรนเนอร์
ไหนไหนไหนยังไงไหนไหนดูองศาชูดดิ
ชูแบบนี้ครับ
โหอย่างนี้แล้วหน้ามันไม่ถูสนามเหมือนเนี่ย
แต่ถ้าไม่อยากเสียก็ชูแบบนี้ครับ
อ๋อเอียงนิดนิด
ปีพี่โบค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้เอียงครับตรงเลยครับ
อ๋อตรงตรงอ๋อแต่อย่างนี้เอียงอยู่นะโอเคลูกที่สองฮะเฮลไซด์ครับผม
สายบีเจอกรรมการพี่โบนะคะ
มาดู นี่ สี่หกศูนย์บอล
อะไรเอ่ยคุณฮีโร่
โหบอลของน้องน้องพลนี่คือผ่านการชูดมาอย่างหนักหน่วง อ่าแล้วนี่ลูกสุดท้ายครับทำไมถึงเลือกไนท์ชิลอ่ะ
เพราะในเพราะไม่เคยเล่นครับ
อ๋อไม่เคยเล่นก็เลยเอามาแข่ง
แต่ว่าที่บ้านอ่ะเขาเขาเล่นครับ แต่ว่าผมก็เลยเลือกมาที่จะเอามาเล่น
โอเค
เพราะว่ามันเก่งครับ
เตรียมตัว
อ๋อเหรอไน ไนชิล
Ready set three two one
เล่น
สามแปดสิบ
go shoot
ใช่ครับ
แล้วก็นิดเดิล
แล้ว
ใช่ครับ
ตอนนี้เราขอภาพสนาม
ว้าวธีมเขียวธีมเขียว
A นะภาพสนาม A
นี่
ขึ้นมาด้านบนกันด้วย
เอาละฮะวันนี้ผมอยู่กับ blader อีกคนนึงไหนแนะนำตัวหน่อยครับผมชื่ออะไรฮะ
และยังไงจังหวะนี้
สวัสดีครับ ผมชื่อตั้งต้นครับ
จะเป็นใครที่หมดแรงล้มพักไปก่อนการจดจดจ้องไป
ตั้งต้นน้องตั้งต้นวันนี้สามลูกที่ตั้งต้นเอามาแข่งมีอะไรบ้างไหนขอพี่ดูหน่อยได้ไหม
สนาม B
A few moments later.
และเราเพิ่มสองคะแนนใช่ไหมคะ
ชาร์จเอใส่อะไรบ้าง
ใส่เอ่อสามแปดศูนย์
อ่าพี่พงสองพี่พงสอง
สามแปดศูนย์
แล้ว
เทเปอร์
พี่พงสองคะแนนแล้วเพิ่มหนึ่งคะแนน
เออ
อ่า
อ่ะขออภัย
แล้วก็
แล้วอันนี้ฟีนิก
ด้วยนะคะกรรมการงง
ฟินิกวิง
ห้าหกศูนย์
ห้าหกศูนย์แล้วก็ไลท์
Rush อ่า
แล้วก็ยูนิคอร์นใส่เก้าหกศูนย์บอล
โอเค เชอร์เบตและเชอร์บิต
บอลอะไรเอ้ยไม่ใช่นี่บอลเหรอหุยบอลสีสวยว่ะ
บอลบอลไอ้นั่นไง
อ๋อบอลพิศาจแอโร่สีสวย มาก
Ready set three two one go shoot
แล้ว ตั้งแต่เคยตั้งแต่แข่งมานี่คือเคยแชมป์มั้งยัง
อ่า
เคยครับ
และลูกนี้ยังไง
หรอเคยแชมป์แล้วด้วยเหรอวันมั่นใจป่ะวันนี้มั่นใจป่ะ
ทำไมครับ
ไม่มั่นใจเหรอไปกลับบ้านดีกว่าเดี๋ยวมาดูของผมบ้างนะฮะนี่
อืมตีกันไปตีกันมา
อันนี้คือ ที่ผมเอามาวันนี้เนี่ยใส่กระเป๋ามาด้วย กระเป๋ามีโลโก้
ยังไงในลูกนี้
เท่มาก อ่าเรียกว่าเน้น โอ อาร์
จุดจุดจ้องจ้องจุดจุดจ้องจ้อง
นะฮะ นี่ อันนี้เบบัตเทิลพาร์ทนี่คือ แต่งลายมาแล้ว
อือ
เอาเท่เน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบ
อ่า
นะครับแล้วก็
โอเคพี่มาร์คสามคะแนน
อันนี้ลูกแรกที่ผมจะใช้ก็คือนี่ฟีนิก
ลูกที่สองเชอร์เบตและเชอร์บิต
นะครับ สามหกศูนย์แล้วก็ อ่าพอยต์ แชมป์ญี่ปุ่น
go shoot โอ้โหชุดกันอย่างรุนแรง
ก๊อปมา เฮลไซส์เก้าหกศูนย์บอล
แต่ว่าตอนนี้ที่สามต่อสองพี่มาร์คนำอยู่สามคะแนน
อ่าแล้วก็สุดท้าย
ในลูกนี้พี่แซนจะโอ้โห
อาจจะเอาลูกนี้ลง ยูนิคอร์นนะครับ
ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่มาร์คเข้ารอบไปเชิญบัตรกันหน่อยค่ะ
ห้าหกศูนย์ แล้วก็ off รู้ไหมว่า off อะไร
คู่ต่อไปในสนาม A นะคะ
off อะไร ออฟตัสครับ แว่นถนอมสายตาที่ดีที่สุดนะฮะผมบอกเลยตากล้องแม่งมือสั่นเลยเป็นไง
อ่าพี่พงษ์กับน้องเพิ่ม รอกันอยู่ข้างสนามเรียบร้อยแล้ว
จริงๆแว่นมันถนอมสายตาแล้วใส่มาข้างนอกได้ด้วยนี่เป็นไงปลอมตัวเหมือนคลาร์กเคนในซูเปอร์แมนเดินเข้ามาไม่มีใครจำได้นี่
สนามบีนะคะคู่ต่อไปพี่อั๋นกับพี่สมานลงสนามบีได้เลยนะคะ
เราก็ นี่ ใช้บิดออฟกับแว่นออฟตัส ใส่โค้ดในคอร์สลดหนึ่งร้อยบาทด้วยนะครับผมอย่าลืมไปซื้อกันเยอะๆผมบอกเลยว่า
พี่อั๋นกับพี่สมานนะคะอยู่กับพี่อั๋นกับพี่สมานลงสนามบีได้เลยนะคะ
แสงมันเจิดจ้าเราต้องใช้แว่นถนอมสายตาออฟตัสเอาแล้วพี่ฮือ
อ่าครับ
นี่เด็กปั้นเราครับน้องอ้ำ
อ่ามา
แหมโอเค
โอ้เซต
ชื่อซ้ำ
ทู
แมตช์ที่หนึ่งฮะ
ว่านชื่อซ้ำดูให้ฟัง
โอ
ฟีนิกซ์เจ้อกันครับผมโอ้ยบะเบ้ง Extreme Dash ไปหนึ่งทีฮะ
มาครับ โอ้ย สองสองทีอุ้ย
อุ้ย จุกจุก อ่ามีคนหมดครับผม
อ้าวมีคนหล่นครับโอ
อ้่า
คุณอะไรคะ
อ้าวพี่อ้ำ
อ้ำครับ
อ้ามอ้ามคุณอ้ามได้
อ้ำนำมาก่อนครับหนึ่งศูนย์
อ้ำหนึ่งศูนย์
เป็นคอนออฟเหรอ
อ่ายูนิคอร์นออฟ
คุณว่านได้
โอเค
พบกับแชมป์ญี่ปุ่น อ้าว
อ้าว
ไอ้
สามหนึ่ง
สามหนึ่ง
โอ้
พอแล้วแชมป์ญี่ปุ่นครับ
Three two one go shoot ไปไม่ต้องแล้ว
โอ้เอาครับ
เอาละฮะตอนนี้ยูนิคอร์นกับสีเหลืองๆของเขาอะไรอ่ะ
อ่าสีเหลืองแชมป์ญี่ปุ่นแชมป์ญี่ปุ่นนะ
เอาเหรอ เอาแล้วดูดิว่ายูนิคอร์นเขาดูเอียงๆนะครับผมยูนิคอร์นเขาดูเอียงๆนะดูแบบอุ้ยอุ้ย
เอาโอ้ แต่ความแรงนี่ยังเท่ากันอยู่นะจังหวะนี้
พยายามจะจะล้วงนะฮะตีบิด้
โอ ครับ
ตี ratchet ครับแต่
เออ
ดูท่าทางจะแบบเอ้า
เอา
เอ้ามีการเอียงเกิดขึ้นครับคุณผู้ชม
เอาครับ
ตอนนี้ฮะ
ตอนนี้
เอาแล้วดูเหมือนจะตีตื้นขึ้นมาได้อีกคะแนนหนึ่งแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะถ้ามีปาปริก้าก็เรียบร้อยครับผม
เออครับ โอ้เรียบร้อยครับโอ้ตีตื้นขึ้นมาเป็นสามสองนะครับ
ปากเกร็ดวัดโพธิ์ทองบนนะสามสอง
สามสอง
ครับผม
แชมป์ญี่ปุ่นกับยูนิคอร์นเม ตาครับโอ้
Three two one go shoot
มีการกระแทกกันกาอากาศเล็กน้อยครับและแหมแชมป์ญี่ปุ่น
ได้อยู่นะสิ
เฮลไซครับแล้วก็วนเวียนวงเวียนเวียนหัวไม่มีการตีกันสักทีครับและจังหวะนี้ก็ยังเวียนอยู่ฮะเรียกว่าพุทโธธรรมโมสังโฆมาคะบูชากันสามรอบแล้วก็มีการกระแทกใส่กระแทกให้ทะลุโลกครับผมจะเป็นแต้มตีเสมอหรือไม่ฮะมาดูกันเออหือแล้วก็ตื่นเต้นทุกนาทีเลยครับผมคนเชียร์ก็จะง่วงคนพากย์ก็จะหลับฮะไม่รู้จะพูดอะไรแล้วครับผมพูดให้มันแบบไม่มี dead air ไปอย่างนั้นเองแล้วก็มีการกระแทกครับ
เอาละครับโอ้ตอนนี้ยูนิคอร์นเริ่มเอื่อยนะครับตอนนี้
อ่า เหมือนจะเป็นแต้มตีเสมอหรือเปล่าคุณผู้ชมโอ้โห ดูสิครับผมแทบจะหยุดหายใจกันเลยทีเดียว
อ้าวเอาละครับสามสามครับ
สามสามฮะอยู่ดีๆก็ตีเสมอครับผม
ต่อ สามเท่าครับต่อไปคือลูกตัดสินแล้วนะครับ เฮลไซและฟินิกซ์ครับ
ลูกตัดสินครับ เฮลไซกับฟีนิกซ์ครับจะเกิดอะไรขึ้น ผู้ที่เชื่อมั่นในการโจมตีจะชนะหรือไม่ Extreme Dash ไปหนึ่งทีเอ้า
โอ้ฟีนิกซ์ burst ก่อนนะครับโอ
burst ไปก่อนฮะแห้ม
น่าเสี
อุ้ยเสียดายมาก
อ่าชนใหม่ครับชนใหม่ครับชนใหม่ครับ
ตกรอบไปแล้ว อ่ามีการชนไม้ชนมือกันเล็กน้อยครับน้ำใจนักกีฬาครับผมโอ้โห
อ้าว
พี่ปุ้ยทีมเรานะครับเป็นคนลงรอบต่อไป มั่นใจไหมพี่พี่ฮือ
เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่
สบายมากนี่ ชุดแรกฮะ เอา โดนฟีนิกซ์ตบลงรูไปแบบยังไม่ทันอ้าปากพากสักพยางค์เดียวบ้าบอที่สุดเลย นี่ดูความโดดเด่นของถุงมือชอการช่างของพี่ฮือครับผม ผมบอกเลยว่าโลกนี้นี่โล่ดากอนชิลิวที่แข็งแกร่งที่สุดก็ยังต้องสถานฮะแล้วก็กระแทกกันเข้าไปอีกหนึ่งที Extreme Dash เบาๆแบบแกล้งๆหยอกๆแต่ดูคุณอ่อนแรงนะพี่ฮือ
เออนั่นสิโอ้เอียงด้วย
คุณดูแบบอ้าวเอียงไปแล้วเรียบร้อยครับจะเสร็จแชมป์ญี่ปุ่นหรือไม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงครับยังไงอ้า
โอ้ย
วคดีพลิกตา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  ตาตา
Three, two, one, go.
ไปแล้วลงสนามไปแล้วครับพี่ป๊อปคือบรรลือวง พี่ป๊อปคือบรรลือวงใช้ลูกอะไรครับเนี่ย
โอ้
เอ้า
เรียบร้อย
เกิดอะไรขึ้นฮะ มองไม่ทันเลย
ตัวแทนคนสุดท้ายทีมปากเกร็ดนะครับโอ้
เรียงแล้วครับ
โจเบครับ มาแล้วครับยูนิคอร์นที่ภาคภูมิใจ
ยูนิคอร์น
ชูวันโกชุด มาแล้วครับยูนิคอร์นครับตัวแทนหมู่บ้านเรานะครับ
ยังไงฮะตัวแทนหมู่บ้านคนสุดท้ายครับผม
มาพร้อมห้าหกศูนย์ off นะครับ
จังหวะนี้ ไปรอเขาตรงกลางเหมือนรอโดน Extreme Dash ยังไงก็ไม่รู้นะฮะ
โอ้โห
แหม อุ้ยเอียงแล้ว
โอ้ยโอ้ย
เอียงแล้วครับแต่ว่าพยายามจะเข้าไปจะเข้าไปขยับเข้าไปใกล้ๆเธอ
เอาแล้ว ยู เออยูนิคอร์นเริ่มแผ่วครับแต่เฮลไซก็เอียงเช่นกันครับเออ
อ่า เอียงไปแล้ว แล้วยังไงฮะแต้มแรกจะเป็นของใครครับ
ยังไงครับยังไงครับ
เฮ้ยดูฝั่งตรงข้ามเขาดูแบบอ่อนแรงไปเล็กน้อยนะครับผม
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับต้องระวังนะครับ
อ่า อุ้ย
โอเคโอ้เอาแล้วหนึ่งแต้มนะครับ
ขอบคุณครับได้มาหนึ่งแต้มนะครับผม ใช่ครับ เย้
เอาครับลงสนามแล้วเรียบร้อยนะครับโอ้โห เอาครับยูนิคอร์นเนี่ยเอียงเอียงครับ
เอาละครับแชมป์ญี่ปุ่นกับยูนิคอร์นเฮ้ยอย่าไปอย่าไปโต๊ะเขาอย่างนั้นเออ อุ้ย
โอ้ยโอ
อุ้ยมันจะ burst น่ะมันจะ
้
burst น่ะ
อ้าวอ้าว ยูนิคอร์นเมื่อกี้คูดไปนิดนึงนะครับ
เฮ้ยดูดูเหมือนจะทรงเราจะอ้าวดูเหมือนจะได้น่ะเขาเสีย
ได้
stamina ไปเยอะนะจังหวะเมื่อกี้นะฮะแล้วก็เฮลไซด์ผมฮะ
เฮลไซครับ
ยังไงครับอุ้ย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 ไม่ดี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 โอ
อ้าวเรียบร้อยค้รับสองแต้มครั
เสียขอบคุณคร บั
บ
เฮ้
เออ
เอานี่นะไม่มั่นใจเลยลูกเนี้ย
<laughs> เปิดอ้าวไปแล้วครับ โอ้โห
โอ้โห
สามสองต่อให้ก่อนก่อนเกต
เออสามอ้าว
สามสอง รู้สึกจะเป็นคอมโบเดียวกันฮะ
อ้าวศึกสายเลือดนะครับเฮลไซแชมป์ญี่ปุ่นนะครับโอ้ตอนนี้สามสอง
ใช่ นี่ ฟินิกซ์นี่
เอายังไง
มาครับ
โอ้ย
มีการเคาะกันเล็กน้อยฮะ จะเป็นแต้มตีเสมอของผมหรือไม่หรือจะแพ้ไปเลยโหยอุ้ย
ครับ พี่อิ๋วต้องได้แต้มนะครับเพื่อความอยู่รอดนะครับ
อุ้ยเพื่อความอยู่รอดครับ
ดีกว่า โอ้ยยิงเขาอยากออกอย่างเดียวเลยนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีเอียงเอียงนะมีเอียงเอียงแหมเป็นการต่อสู้กันของสาย
เออ
stamina นะครับที่เรียกว่าพยายามจะแจ๊ะกันเพื่อมิตรภาพ
โอ้โห
อ่าเฮ้ยของเราดูเอียงเอียงนะของเราดูเอียงเอียงนะ
อ้าวของพี่อิ๋วเริ่มเอียงแล้วนะครับ
เริ่มเอียงฮะแต่ของฝั่งตรงข้ามก็ stamina ก็น้อยครับ
ต้องหวังให้เคาะขึ้นมาตั้งตรงได้เหมือนเดิมนะครับจะทำได้หรือไม่
ครับผม อิทธิปาฏิหาริย์เท่านั้นที่จะช่วยเราได้ฮะจังหวะนี้แล้วก็เข้าไปกระแทกครับ
เอาครับเอาครับเริ่มจิกแล้วครับอ้าว
อ่าทรงเรากลับมาดีฮะ
อ้าว ตอนนี้สถานะ
จะเป็นแต้มตีเสมอหรือไม่ครับผม
สถานการณ์สลับกันครับสีแดงต้องหลบให้ได้นะครับตอนนี้
เฮ้ย เฮ้ยยังไงฮะยังไง
โอ้
ยังไงเฮ้ยเฮ้ยเอียงแล้วเอียงแล้วเฮ้ยดีดีดี
โอ้ตอนนี้ต้องปาฏิหาริย์แล้วโอ้เรียบร้อย
โอ้โหเรียบร้อย
กลับบ้านกันหมดครับผม
กลับบ้านกันหมดครับโอ้
เดี๋ยวรอแข่งรอบต่อไปรอบต่อไปหลังจากที่
เราพ่ายแพ้กันมาอย่างย่อยยับ
ใช่เรียกว่าด่วนจากลากันหมดแต่น่าเสียดายของของของผมกับอ้ำที่อ้ำเนี่ยชุดออกเองไปสาม ไอไอฟีนิกซ์นี่
เออ
พุ่งออกเองไปอ้าวอยู่ไหนเนี่ยนี่
เนี่ย
พุ่งออกเองไปแบบสามคะแนนเพราะฉะนั้นคุณจะไม่ได้ไปต่อผมจะเปลี่ยน
โอ้ออกไป แหม
เปลี่ยนตัวออกโดยผมจะเอาตัว
เอาเปลี่ยนตัวออกนะครับ
เน้นเท่
นี่เน้นเท่ครับเน้นเท่ตัวแรกครับดันซอสสีดำ
นี่ ดันซอสครับผมแล้วก็สี่หกศูนย์บอล
อ่าสี่หกศูนย์บอลนะ
นะฮะ เฮ้ย แต่อันนี้ใส่บอล ไอ้นี่ก็ใส่บอลไม่ได้เพราะฉะนั้นอาจจะต้องเปลี่ยน
ไม่ อ่าก็ต้องเปลี่ยนนึกไม่นึกไม่ออกใส่ taper ก็ได้
เปลี่ยนเป็นใส่นี่นะ
หรืออยากจะแฟดอ๋อใส่ออฟ
นี่ใส่ off เอายูนิคอร์นออกด้วยโอเค
อ่า อ่าอยู่ดีคอนอผลงานไม่ดีลงกล่อง
ผลงานนะแล้วก็เราจะใช้ฉลาม นะครับสามหกศูนย์
โอ้โห อ่า
เกียร์ใส่จะใส่แฟลตหรือใส่ low flat ดี
โอ้ใส่ low fat นี่หมดไวฮะก็แล้วแต่ อยากอยากโยโรก็ใส่ได้นะ
แม่
เออก็ถ้าชนเขาไม่แตกก็ก็ซีเองนะ
โหแม่งน่ากลัวว่ะใส่หรือใส่นี่ดี แต่เกียร์แฟตชุดแรงแล้วชอบหลุดอ่ะ ไม่ใช่เกียร์บอลอ่ะเนี่ยเกีย่ร์บอลชุดแรงแล้วมันชอบหลุดแต่โคตรอยากใส่เลย
ใช เออสายสาย stamina ห้ามชูดแรงนะชูดแรงเกียร์ไอ้บิดหลุด ง่ายเลย
อืม หรือจะเอาเกียร์ point
โอ้ยเก็บ point อ่ะเอา point อ่ะได้ แล้วแต่จินตนาการคุณเลย เจ้าเชื่อมั่นในตัวไหน
หรือเจ้ารัช หรือเจ้ารัช
เอ้ยรัดก็ได้นะ ลองดู เออ ได้หมด
ใช่ไหม
เออ ฉลามรัดนะ
แหมแต่มันไม่คุมธีมว่ะนี่ถ้าได้สีเหลืองหรือสีเขียวนี่มันจะเฟี้ยวไม่เบา
อ่าอยาก
นะ
อ่าได้
อ่ะลองแล้วกัน
ไหนก็ได
สามลูก้ นี้นะฮะเป็น เฮลไซด์นะครับเมตาก็ยังอยู่นะแล้วก็เปลี่ยนดำกับฉลามเข้ามาเป็นสายตีที่เพิ่มขึ้นนะครับอย่าไปเล่นมันเลยทีละแต้มอ่ะเพราะไหนๆก็เสียสามอยู่แล้ว
แล้ว เออแล้วเรามาดูกันนะว่ารอบบ่ายเราจะ
ไหนไหนพี่ฮือเอาอะไรลงอ่ะพี่ฮือเอาอะไรลง
ไปได้ป่ะ นี่ของผมนะครับ นี่ของผมนี่ตัวมีมเลยเน้นมีม
อันนี้เปลี่ยนตัวนักกีฬาเหมือนกัน
อ่า นี่เปลี่ยนตัวนักกีฬาครบเซตเลย
ไม่ไม่ไม่เอาอันเดิมเลยเหรอ
เออไม่เอาอันเดิมเลย
อันเดิมมีอะไรบ้างนะ
อันเดิมมี มีดันซอส อันเดิมมีดันซอส มีไนท์ชิล มีไนท์แลนด์อ่า
อ่า
นี่เปลี่ยนเปลี่ยนยกเซตเลย อันนี้อันนี้แบบ
อันนี้เป็นดัน
จัดมาแบบทีมมีมเลย
ดันแดกเกอร์นะครับ
เออนี่ดันเดกเกอร์สี่หกศูนย์บอลอ่า
สี่หกศูนย์บอล อ่า อันนี้วิสาแฮโร่เข้ามาว่ะ
นี่วิสาดแอโร่ ตัวตัวที่ตัวที่ทุกคนคิดว่ามันกระจอกเออกระจอกที่สุดเลยนี่ผมจะมาโชว์ให้ดู
กระจอกอ่า
นี่ครับ
ห้าหกศูนย์รัช
ห้าหกศูนย์รัชนะ
อ่า ตัวท้าย
เฮ้ยงูดำงูดำทำธุรกิจนะครับ โอ้โห สุดจิตสุดเท่เราเสริมให้เขาสูงด้วยห้าแปดศูนย์นะ แล้วก็เทเปอร์
ห้าแปดศูนย์แล้วก็เทเปอร์โอ้โหยาโด
โอ้บอกเลย
อ้ำมีเปลี่ยนนะมีเปลี่ยนนะ
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนเหรอเหมือนเดิมเหรอโอเคว่าเดี๋ยวมารอลุ้นรอบบ่ายสองครึ่งนะฮะรอบที่สองเนี่ยเขาจะแข่งกันแค่สาม
เรา
point นะครับแล้วนี่ก็เป็นน้องกันเด็กปั้นทีมภาคีสะพานเหล็กยุ่นรุ่นเยาวชน วันนี้ไหนไหนน้องกันเอาตัวอะไรมาแข่งบ้างครับไหนพี่ดูดิไหนดูซิลูกแรกฮะ
เฮลไซ
เฮลไซ เก้าหกศูนย์
บอล
บอล ก็อันนี้เป็น meta เลยอ่าลูกที่สองครับผม
ฟินิก
พี่นกวิง
ฟีนิกวิงนะครับสามหกศูนย์เทเปอร์ โอเค
ลูกที่สาม
เฮ้ย ลูกเราเฟี้ยวเหมือนกันนะเนี่ย
แน่นอน
ชักเอก
ชาร์กเอทห้าหกศูนย์นะครับรัช
ห้าหกศูนย์ลัด ลัส
โหสายตีว่ะ มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับวันนี้ว่าจะชนะ
เก้าสิบเก้า
ได้เบอร์อะไรเมื่อกี้เมื่อกี้น้องกันได้เบอร์อะไร
สิบห้า
เบอร์สิบห้าเหรอก็ให้กำลังใจน้องภาคีเยาวชนเราด้วยนะครับเออไหนขอท่าดิ เออเนี่ยแล้วตะโกนด้วยเนี่ยเอามือออกเลยนะเนี่ย
Extreme เล
ไม่ใช่มันต้องตะโกน Wakanda forever ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
อะไรเนี่ยผิดเรื่องเนี่ย Extreme Dash อะไรวะ Extreme Dash คืออะไรอ่ะไม่รู้จักมันคืออะไรอ่ะ
เอ้า คาเมนเอ็ก Extreme ไรไงพี่
มันคืออะไรไอ้มดเอ็กเหรออ๋อโอเคมดเอ็กโอเค แกงเด็กแกงเด็ก ลูกแรกเป็นอะไรพี่คือ
งูดำครับงูดำงูดำ
เอ้ยงูดำงูดำกับฟีนิกซ์นะฮะ ไปแล้วฮะงูดำกับฟีนิกซ์ครับผม
คะแนนแรกจะ
Extreme Dash ไปหนึ่งโอ้ไม่โดนครับเรียกว่าเสีย stamina ไปแบบเรี่ยราดสุดๆไปเลย แล้วยังไงฮะจังหวะนี้โอ้โห อุตส่าห์หลบได้นะฮะโดนไปสองพี่ปุ้ยวิสาดแอโร่
Three, two, one, go shoot.
วิสาดแอโร่ลงไปแล้วครับ
ที่สอง
วิสาดแพรรี่
อะไร
เปียเอา
ไม่พูดเยอะเจ็บคอ
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะวิสาดแอโร่เป็นไงทำท่า Extreme Dash ดินี่ Wakanda Forever สองคน
Ready set three two one go shoot.
ไปแล้วครับพี่ฮือครับผมไปแล้วโอ้โห
โอ้
เอา
นะคะ shake hand ค่ะ
ครับ
เข้ารอบ
เข้ารอบว่ะ
เย้
ความหวังหมู่บ้านแล้วเข้ารอบไปแล้วเย้
เย้
โอเค
อ่าโอเคครับเอโทบิดครับ เรามาดูครับพี่อิ๋วทำได้ไหม
มา
ค่ะ มาให้สี่
เอาแล้ว
อ่าแล้วครับโอ้พี่อิ๋วและดันซอส
แดนซอส
ลงไปแล้วครับผม
คู่ใจของ
แดนซอสตัวเก่ง
ยังไง
สู้เขาดันซอส
เอ้ย
หนึ่งกับสองสาม
เอ้ย
สู้เขาดันซอสขอพลังหน่อย
เอ้ ย
โอ้
หนึ่งศูนย์
ฟีนิกซ์ว่ะ
ฟาวครั้งที่หนึ่งค่ะยังใช้
เฮลไซด์กับฟีนิกซ์
Beyblade ลูกเดิมค่ะ เชียร์กันต่อ
โว้ย
เย้
ตี
เอ้
ตี
ย
เน่ น้องกันว่ะ นี่เยาวชนภาคี
เยาวชนเยาวชน
เอาละฮะ
ค่ะ Ready set ค่ะ three two one go
ไปแล้วครับโอ้ไปแล้วสองคะแนน Extreme Dash ทำไมไปงั้นนะลูก ทำไมแหกโค้งไปงั้นนะ โอ้เด็กปั้น น้องกันสู้
ไปสมาธิดี
ไปมีทำสมาธิหน่อยอย่าเพิ่งทายเยอะ
เลือกสนามเลยค่ะ
ลูกต่อไปฮะของน้องกัน
Set three two one go shoot.
ตะโกนท่าไม่ตายด้วย
ๆแล้วเลย
เออ อ้าว อ้าวรูเดิมเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรลูก
เราทำได้ดีแล้วเราทำได้ดีแล้ว ไปชนมาชนมาชนมากับพ่อเลย โอ้กิจกรรมครอบครัวว่ะเท่สุดเท่สุดเท่สุดเท่เจ๋งมากเจ๋งมากเราทำได้ดีแล้วกีฬามันมีแพ้มีชนะโอเคป่ะกีฬามีแพ้มีชนะเพราะฉะนั้นเราเยี่ยมแล้วภาคีสะพานเหล็กของเราจะไม่มีวันยอมแพ้
มาโชว์มาโชว์ Extreme Dash
มาโชว์ Extreme Dash อย่างเดียวคือไม่เอาอะไรเลยโอเคเออเยี่ยมอ่าคราวนี้เรามาเชียร์ทีมเราต่อครับผม
อ่าครับ
ปากเกร็ดวัดโพธิ์ทองบนฮะ
ครับคนที่สามนะครับคุณน้ำนะครับ
อ้ำฮะ
ค่ะ
ฟีนิกซ์วิงกับชาร์กเอทอะไรจะอยู่อะไรจะไปเอาละครับผม
เอาละครับ
Three, two, one, go.
เปีย
สามแต้มเข้ารอบค่ะเป็น
เอาครับฟีนิกซ์จะทำได้หรือไม่
โอ้ยโอ้ย โอ้ จบเลย เกมเร็วจัดจัด
เกมเร็วจัดจัด
สามคะแนน โอ้โหเรียก้ว่า
โอ เรียกว่าหมดสิทธิ์แก้ตัวนะครับ
โดนเลยรอบเดียว
ฟีนิกซ์กับยูนิคอร์นนะฮะลูกนี้นี่ใครจะอยู่ใครจะไป
Two one go
เต็มที่ไปเลยเอ้ย
คะแนนแรกค่ะ
เอาแล้วอุ้ยมุมไม่ค่อยดีเท่าไหร่พยายามเข้าตีสู้เขาต้องพล
ตัวที่เก่งขึ้นมา
แหมรู้สึกว่าเกมนี้จะจบหนึ่งแต้มโอ้ยสุดยอด
คะแนนค่ะ
เอาอ่ะน้องพล
เยอะค่ะ
ยังเอายังเอา
ควรนำไปก่อนสกอร์สองคะแนน
น้องพลใจเย็นนะไม่ต้องตื่นเต้น
ได้แน่มาก
มาฮะ
กันสองคะแนน
เดี๋ยวกันเองใจเย็นครับ
ลูกที่สองพี่กันเองยังไม่ได้คะแนนนะ
ครับผมค่อยๆเล่น
กดดันเยอะๆกดดันเยอะๆ
โอเค
Ready set three two one go shoot
เยี่ยมไปแล้วเฮลไซเออ
เพียบเลยนะคะฝั่งนี้นะ
ดูน้องพลนิ่งๆนะฮะแล้วพี่กันเองก็วนไปเวียนมาแวะมาทักทาย
แพ้น้อง
เอาไหล่มากระแทกอุ้ยมุมไม่ค่อยดีใจเย็น โอ้โห เอาว่ะ
คู่นี้ก็น่ารักชนแบบ slowly นิดนึง
ฮะ
ตึ๊บตึ๊บ
ใช่เหรอตาผมเหรอ
กันเองก็ลุ้นในใจอยากจะได้สักคะแนน
เฮ้ยผมแข่งว่ะ โอเค
ขอพี่สักคะแนนได้
ลุ้นน้องพลไปก่อน
เรียบร้อย
ครับผม
ก่อนคะแนน
เต็มที่เลยฮะ
เชียร์คะแนนกันทั้งหมดก็รอบขอเสียงปรบมือเสียวเสียว
เฮ้ย น้องพลทีมเราเข้ารอบว่ะ
มาแล้ว
เอาละ
โอเค
ไม่ต้องกินข้าวค่ะวันนี้ มาอยู่กันที่นี่นะคะทั้งวันนะคะตั้งแต่รอบ สิบเอ็ด นาฬิกา ทำการจัดเด็กนะคะ
เอาละครับฟีนิกซ์กับเฮลไซครับโอ้ยเข้าไปกระแทก
ร้านนะคะใน
โอ้ยยังไงเฮ้ยเอียงเราเอียง
ต้องเป็น original
อ่าหูยเสียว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 
พร้อมแล้วกรรมการ
อ่ะ หนึ่งศูนย์
ก็ไปดูใกล้ๆเลย
เอาแล้วดันซอสลูกพ่อ ขอหน่อย
ที่สอง
ขออีกสักแต้ม
คุณไก่เหลือคะแนนเดียว
โอ้โหหมุนกันนานมากครับคู่นี้นี่คือเรียกว่ากรรมการไปเข้าห้องน้ำก่อนได้นะครับเดี๋ยวกลับมานี่น่าจะ
Ladies ไปค่ะ
ยังหมุนอยู่แต่ว่าเมื่อกี้น้องพลชนะใช่ไหมเฮ้ยดีๆดีๆดีๆเฮ้ยดีๆหันไปคุยกับน้องอีกทีเกือบโดนสองแต้มโอเค
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
โอ้แต่นี่ดูแล้วไม่ดีกับทางเรานะฮะเพราะว่าเราใช้บิด
ลันดอนมาไวมากค่ะคุณปุ้ยเจอกับคุณ
ออฟนะครับมันจะค่อนข้างเอียง นะฮะนี่
เอ ซีอาร์ ค่ะ
เลี้ยวไปแล้ว
คู่ที่สองจะเป็นคุณแอนเจอกับคุณแคคุณแดสนะคะ
สงสัยจะเสียหนึ่งแต้มมารอบนี้
แล้วก็คู่ที่สามเป็นคุณเปรมกับคุณเบิร์ตค่ะ
เอียงและเอียง
คู่ที่สี่
ขอแจ๊ะหน่อยขอแจ๊ะหน่อย
นะคะแล้ว
โอ้เรียบร้อยครับ
จีกับคุณน้องไอพ่นนะคะแล้วก็คู่สุดท้าย
หนึ่งเท่าไม่ซิงก็สีรอบนี้
เข้ารอบ
ตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะกล่องเชียร์เพลงก็ตอนนี้ดูไว้ก่อนไม่ต้องค่ะ
ไม่ซิงก็สี ปีอ่ะหุยหุยหุยมุมไม่ดี
มาไม่ทัน
มุมอามุมนี้ดีมุมนี้ดี
สู้นะ
Extreme Dash Extreme Dash
Beyblade number one
โอ้แต่สงสัยจะหมดก่อน
โอ้หมดก่อน
เฮ้ ย
one go shoot มากับ
มาฮะ
เรียบร้อยค่ะ
ยูนิคอร์นกับเฮลไซครับรอบนี้
เอ ซี อาร์ ค่ะเปลี่ยนชื่อลูกค้า เอ ซี เอ แต่ก่อนเป็น อาร์ ซี เอ Beyblade ลูกที่สองค่ะ
เฮ้ยไปถูเฟือง
Ladies
ไปแล้ว
two one
ไปแล้ว
ฝั่งน้อง
เปียะเปียะแจ๊ะแจ๊ะ
โอ้ ยเปล่า
โอ้โห
ฟาวครั้งที่หนึ่งค่ะ
อู้อย่า burst อย่า burst อย่า burst อู้อย่า burst โอ้หวัดเสียว โอ้ถูถูเฟืองถูเฟืองเปลือง stamina สิ้นดี ยังไงฮะ
คนค่ะ
อ่า
ตั้งเลยยูนิคอร์นยูนิคอร์น
เอ้ย
คะแนนอ่ะ
ฉันจะแสดงให้เห็นสิ่งที่มองไม่เห็นนะ
เขียวหรือเหลืองเหลืองหรือเขียวเขียวหรือเหลืองเหลืองหรือเขียว สีเหลืองค่ะ
Three two one go
กรรมการพี่บูให้ใครคะ
เรียกว่า
สองสองแล้ว ลูกที่สามค่ะ Ready set
แหมดูท่าทางแล้วระยะยาวนี่จะไม่ค่อยดีนะ
Go shoot สักแต้มนะ
แจ๊หน่อย
แจ๊หน่อย
สักแต้มค่ะ
แจ๊หน่อย
เสียสมดุลหรือเปล่า
แจ๊หน่อยแจ๊หน่อยอีกนิดนึงอุ้ยแจ๊แล้ว
สนามตอนนี้นะคะก็เป็นกิจกรรม
ตี ตี
สุดท้ายแล้วนะคะ
ตี ตีโอ้ตีไม่มีไม่มีแบบลูกตีแบบแรงๆเลย
จำหน่ายในแผนกของเล่น
โอเคโอเค
ภายใต้แบรนด์ชั้นนำทาคาระโทมี่
โอเค
และ
เอาละ
เป็นของ
เอาละ
เอาละ เฮ้ย เอาละ อ่า
จับได้ไหม
ขอบคุณครับ
เอาละครับรอบที่สามฮะคุณผู้ชม เอามือด้วยนะครับแต่แต่ผมไม่ออมนะครับ เอามือใหม่
ถ้าพร้อมแล้วก็หยิบขึ้นมาโชว์เบรกก่อน
ทำไมสนามนี้เขาแข่งกันเร็วจังอะ เอาสวัสดีเพื่อน โอ้โหเราไซส์ด้วยกัน
โอเค Ready set three two one go shoot
เฮ้ยทำไมเออ เฮ้ยดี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  กลับมาอย่างสวยงาม เฮ้ย
เหนียวแล้ว
อันไหนของผมไม่รู้นะฮะตอนนี้แต่ว่า
วนอยู่ของคุณวน
อ๋อของผมวนเอา
หนึ่งศูนย์
พี่อิ๋วนำไปก่อนหนึ่งคะแนน
ครับผม ฟีนิกซ์กับดอนซอสดำ
ไม่ซิงกะสี
ไม่ซิงกะสี
มาครับ
ตะวันโดนสามแต้มโดนบะเบ้งบะเบ้งเรียบร้อย
Ready set three two one go shoot
โอ้ยหลบเอา
คู่ต่อสู้ออกไปเองครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ปุ๊บเล่นซ่อนแอบทันที
เดี๋ยวเขาเข้ารอบอีกแล้วครับผม
ครับผม
เชอร์เบตเชอร์บิต
ดันซอสกับเฮลไซด์ครับผม
โอเค
อันนี้เรารอบอะไรแล้วนะครับคุณกรรมการ
รอบสามคนสุดท้ายแล้วค่ะ
โอ้สามคนสุดท้ายแล้วเหรอเนี่ย
ชนะสองในสามมาเท่าที่หนึ่ง
three two one go shoot
หลบครับหลบเข้ามุม หลบเข้ามุม
หลบ
ไม่โดนเลย
ไม่เอา
เล
ไม่ชนะเลย
ชนะเลย
ขอบคุณครับ
ชนหมัดหน่อยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สเปซสปี
ที่สามเมื่อกี้
อ่ายูนิคอร์นกับเฮลไซด์
ยูนิคอร์นกับเฮลไซด์มา
อ่าเตรียมตัว Ready set three two one go shoot อยู่ลงสนามไปแล้วและใน
ไปแล้วฮะ
จะเป็นยังไงจะจะ
วิว วิววิ
สองศูนย์
ถูกเหลี่ยม
สองคะแนน
เฮลไซด์กับดันซอสครับผม
โอเคถ้าพร้อมกันแล้วก็เตรียมตัวกันได้เลย Ready set three two one go shoot โอ้โห
พี่เจนแย่
รุนแรง
อ่า ดึงแรงทั้งคู่ฮะเรียกว่าใส่กันเต็มแม็กซ์แล้วจังหวะนี้เขาลงไปหมุนแข่งกันครับแข่งกันว่าใครจะหมุนนานกว่ากัน อันนี้นี่ กะเล่นกันแต้มเดียวพอฮะ safe safe อ่า
พูดเป็นลางนะ
เฮ้ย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 ไม่แต่ผมแต้มเดียวผมก็แพ้แล้วไงรอบนี้
ชนะก็ต้องไปแข่งต่อกับพี่อูดนัยอีกครั้งหนึ่ง
อ่าโอเค
แต่ถ้าในรอบนี้พี่
เนี่ยมาเบ้งสักทีนึง
บอกขอด้วยขอด้วยขอแบบเบ้งหน่อย
winner ของสาย A
ขอแบบเบ้งสามแต้มหน่อย
จะทำได้ไหมเกิดจะต้องต้องกันไป
อุ้ยแต่ว่าอุ้ยไม่รู้จะพากอะไรเลยครับจังหวะนี้ครับวนเวียนเวียนวน ครับผมจุดเทียนเวียนวนมีเมียหลายคนสบายหัวเทียนมากตอนนี้อือหือ
ซอสเหมือนหัวจะทิ่ม
ครับผมอุ้ยอุ้ยมีการมีการเฮ้ย
อ้าว
อ่า
สองหนึ่ง
ได้มาแต้มหนึ่งก็นับว่าไม่น่าเกลียด
เป็นไงเข้ารอบไหม
Ready set
ตกรอบ
two one go
อ๋อ
Extreme Dash เลยโอ้โห จบไว
ครับอันนี้แข่งลูกเดียว
อันนี้ถ้าเกิดผมชนะก็คือได้เข้ารอบแต่ถ้าแพ้ก็คือไม่ได้เข้ารอบโอเค
แพ้กลับบ้าน
ลูกเดียว
โอเคมาลูกลูกสุดท้ายลูกนี้กันดีกว่า
ลูกเดียว
three two one go
โอ้โห
พี่อูดนัยค่ะได้ที่สอง
เสียดายอ่ะนิดเดียวไม่เป็นไรครับวันนี้ถือว่าทำได้ดีแล้วชนมาชนมาชนมาสุดยอดทีมแก๊งเราก็ตกรอบกันหมดแล้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่ได้มาก็คือประสบการณ์การได้มาดูคนอื่นเขาแข่งขันว่าเขามีเทคนิคอะไร meta คืออะไรอะไรเงี้ยจริงๆถ้าเกิดคนที่เล่น Beyblade นะก็เขามีแข่งทุกอาทิตย์แหละก็ไปกดติดตามที่เพจ เค ซี Toy Beyblade X เอาไว้นะครับผมเขาจะมีประกาศมันช่วงวันอังคารวันพุธนี่แหละแต่ก็วันนี้ก็ถือว่าเราก็ถือว่าทำผลงานได้ดีกว่าคราวที่แล้วนะครับเพราะว่าเข้ารอบลึกมากนะครับแต่ว่าแหม่ซัดแรงไปหน่อยนึงนะฮะก็ฝากด้วยช่วงช่วงนี้อาจจะมีคลิปในช่องอาจจะมีเล่น Beyblade เยอะขึ้นเพราะว่า สนุกจริงเล่นแล้วแบบได้เหงื่อเลือดมันสูบฉีดนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะฮะถ้าเกิดใครจะมาแข่งก็หวังว่าจะได้เจอได้เฉี่ยวกันสักสักสักแมตช์หนึ่งนะครับผม นี่ไปละครับบ๊ายบาย
บาย